โอเคครับอยู่กับอีกคู่หนึ่งนะครับนี่ไปในโหมด tag team นะครับ ผมนะครับคู่กับ Triple H นะครับเจอกับ Rey Mysterio และ Sin Cara นะครับโอ้โห เปิดมาครับมึงไม่ให้กูพูดเลยครับแม่งเปิดกูก่อนเลยครับเปิดกูก่อนเลยฮะ นอนครับ เตะก้าโอ้โหวิ่งเข้ามาโดนตีนพอดีไปไป tag หูมาไปไป ไหนบอกให้ tag ไม่ tag อืมกระทืบขาแม่งนะ เอออยู่แม่นี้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 วิ่งนี้วิ่งนี้ตัวเล็กเอ้ย ลากเข้ามุมแล้วครับ อืมเตะเตะ tag มาดิ Sin Cara มึง tag มาดิ tag มาดิโอ้ยขาสั้นไอ้สัตว์เอ้ย มา ว้ามึงไม่ได้แดกกูหรอกครับ โอ้ อ่าไปแท็กมาแล้วแท็กมาแล้วเออ Sin Cara มาเจอ ดี ดี ที ก่อนเลย โอ้ อะไรเนี่ยใส่หน้ากากเฉยๆใส่หน้ากากไม่ได้เพิ่มความเก่งนะเว้ย บอกไว้ก่อนนักมวยปล้ำที่แท้จริง ดูครับนักมวยปล้ำนี่โอ้โห เฮ้ยกูพูดก่อนไม่ได้เหรอแท็กมาเงี้ยเอ้ยป๊อตว่าให้ตัวเล็กนำเนี่ยนะ ต้องถามที่ป๊อตลงไปคู่เลย ขอโทษที่ไม่ขอโทษ วิ่งลงไปคู่เลยอือเอาเอาเอาจะเจาะเจาะเจาะยางกูเจาะยางกู เดี๋ยวแท็กคู่หูมึงมาเฮ้ยแม่ง reverse โอ้ย เอาตัวนี้ Sin Cara ลงไปโอ้โห อย่าอย่าอย่าเล่นอย่างนั้นโอ้โห เอาซะกูร่วงเลยแบบ มาลงมาดิไม่ลงไม่ลงโม แน่ เล่นไม่ซื่อเล่นไม่ซื่อนะเล่นไม่ซื่อมึงขึ้นไป เฮ้ย ไปไหนไปไหน เอาทำอะไรมึงลงไปมั่งเลยเฮ้ย Sin Cara ทำอะไรอ่ะ เขาตีอยู่สองคนนะมึงไม่เกี่ยวไม่ปล่อยกู จับกูทำไมเนี่ย ไม่โดน แน่เล่นไม่ซื่ออีกแล้วเล่นไม่ซื่ออีกแล้ว มาดิ หักคอแม่งเลย Sin Cara ตรงไปเลยเอ้ยไอชุดฟ้า มา มา ไป เฮ้ย power slam หลายคนบอกอยากเห็นที่เพื่อเฮดเล่นอ่ะเอามันเข้ามาดิแปะอ่าเข้ามาแล้ว เอาบอกเหลืองๆนี่แหละ บินมาเข่าลอยคู่โอ้โหโดน เองโจโล่กูด้วยมึงเล่นอะไรไม่ดูเลยฮะที่เพื่อเฮดเนี่ย ลงไปเลยนะแล้วมึงกับกูแล้วตัวเล็ก โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไรทำไรเกินหน้าเกินตาแล้วมึงอะฮะ อืมเห็นใจกูบ้างเห็นใจกูบ้างเห็นใจกูบ้าง เลบอกกูจะตายแล้วมึงช่วยกดกูหน่อยเถอะอ่ะโอเคจะช่วยกดใช่ไหม ไปลากเพื่อนมึงมาดิ ไปบอกให้ไปลากเพื่อนมึงมาไม่มากูทำไม คืบกระทืบ Sin Cara บอกโอ้โหดูมันทำกับเพื่อนกู <laughs> ทำอะไรบอกให้ไปลากเพื่อนมึงมาไง มึงพูดไม่ไม่รู้เรื่องใช่ไหมพูดไม่รู้เรื่องเหรอ ไม่รู้เรื่องเหรอฮะ ไปเอ็นจะโลบไปลุยมัน มา มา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  โอ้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 แอะแอะแอะแงเล่นไม่ซื่อเล่นไม่ซื่อ ไปลากเพื่อนมึงมา เพื่อนมึงอะไปดิเข้ามุมไปหาเพื่อนมึงดิ ตัวเล็กนี่แน่แน่แน่มึงจะเอาเหรอ เดี๋ยวมึงไม่เอามันเข้ามากลัวมันเข้ามาให้ก็ได้นะ นี่ นี่นี่โดนโดน กูบอกกูเกี่ยวอะไรด้วย นะครับ Sin Cara บอกกูไม่เกี่ยวเลยมึงโอ้อะไรเนี่ย มึงจะทำอะไรมึงไปเรียกเพื่อนมึงมา เรียกมาเร็ว มัวแต่หลับหลับคา turnbuckle เหรอฮะ โอ้ย <laughs> เออเออเออ อืมเอ้ยปล่อยกูไอ้นี่นี่สองครั้งกันแน่ สองครั้งสองคราด้วยกันนะ เอาลงไปแก อืมถีบคู่มากเลย อืมอืมอืมไปไปหลบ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  หลับเลยครับโอ้โหอะไรเนี่ยนะรีบหลับจัง ไปเรียกเพื่อนมึงมาดิ บอกว่าเฮ้ยไปเรียกเพื่อนมึงมาไง พูดไม่รู้เรื่องพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม ไม่รู้เรื่องอ่ะไม่รู้เรื่องใช่ไหม บอกกูตายแล้วมึงช่วยกดกูเถอะ ช่วยกดกูเถอะไปแท็กเพื่อนมึงเข้ามา ไป ไปแท็กเพื่อนมึงโอ้โหเตะก้านคออย่างนี้ก็หลับดีครับโอ้โห โอ้ อย่าไม่ได้ครับจะเล่นไม่ซื่อ โอ้โดนตบโอ้ ไม่จองไงวะ อืม นอนครับทิ้งเวลานอนนะครับ สำหรับ Sin Cara ก็ลงไป หลับยาวเลยครับเมื่อกี้อืม ไป เฮ้ยไม่โดนว่ะ อ่าอ่าอ่าเอาไปไหมโอเค อืมตีนหนักครับตีนหนักนะ ขามึงอะหักไป ตื่นขึ้นมาเร็วๆดิ แล้วก็ไปเรียกเพื่อนมึงมาด้วยนั่นน่ะไอ้ชุดฟ้ากูอยากไฟกับมันอ่ะ กูบอกให้ไปเรียกเพื่อนมึงมาไง เพื่อนมึงอะ เพื่อนมึงอะ สงสัยจะพูดไม่รู้เรื่องเนี่ย สงสารเถอะ เพื่อนเพื่อนมึงอะ ไอคนเนี้ยเอามันเข้ามาดิ นอน นอนยาวหลับยาวคู่เลยทีนี้โอ้เอาไงอะ จะเอาไงอะ ไป อย่าเด้งมา แม่ โอ้ เตะกูทีศรัทธากูหายเลย ไปหาเพื่อนกูนู่น แล้ว ลง ลงไปอ่าโอเคมันเข้ามาแล้วครับอยากไฟกันมานานแน่แน่แน่ เล่นเพื่อนกูฮะ อืม เดี๋ยวโอ้โหสีเหลืองน้อย เอ้ยไม่โดนว่ะ ไอ้ตัวเล็กนี่แม่งตียากตีสัตว์ ไป ลงไปลงไปโอเค เข้ามาทำไม เข้ามาทำไม อืม มามาขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาทำไม ขึ้นมาทำไม อืม ลงไปคู่อะทีนี้โอ้โห ทำไงดีวะทำไงวะ เดี๋ยวตามเหยียบแม่ง จุกยาวอะไรไหม เล่นไม่ซื่อเล่นไม่ซื่อทำอะไรครับ ทำอะไรครับ อ่าอ่าอ่า บอกบอกให้ไปถอยรถ ไม่เกี่ยว นอนอย่างเงี้ยนอนให้หนาวจังนอนนอนที่บ้านนี่เวทีมวยปั้ม เฮ้ย มันบอกมึงกลัวคลิปนี้ไม่ฮาเหรอ มึงเล่นอะไรกูจังเลย ต่อยต่อย อุ้ยบีบคอโอ้โหไม่ได้ทำนะผมไม่ได้ทำนะ โอเค ทำไงอ่ะ ยังไงต่อเลย โอเคนายอ่าอ่า Sin cara อยากไฟอ่ะ อืมต่อยในเวทีแหนอันนี้เล่นไม่ซื่อครับตลอดตลอดมึงอะตลอดมึงอะ มึงอะขึ้นไปเลยเวทีอะรอมึงอยู่ โอ้ มา ไข่มึงอะ ระเบิดไข่อืม โอ้ที่เพชรกูโดนเล่นนะครับแหม ไอ้มันไฟกันไปครับเราก็ตีกับตัวนี้นี่ก็ได้โอ้โห ลุกขึ้นมาหนู โอเคไปยังไม่ได้มาแล้วแล้วแล้ว แม่เออไอ้ฟ้ามาไอ้ฟ้ามาไอ้ฟ้ามึงแหม เอาที่มาเห็นลากกูมาทำไมอ่ะ เอา สภาพร่างกายไม่ไม่แตกต่างกันเลยตอนคน กูขอไปกับไอ้เดิมดีกว่า นอนยาวไป เดี๋ยวมึงไม่เกี่ยวโอ๊ยกูจะไปแท็กเพื่อนกูมาเฮ้ยจะมาตายไม่ได้แดกหรอก ฮึบนี่ ฮึบโอ้ยแม่งเอ้ย อ้วไอ้ฟ้ามึงเดี๋ยวเถอะมึงโอ้ย อ้ว มึงกล้าทุบกูเหรอ มึงกล้าทุบกูเหรอฮะ มึงตัวใหญ่กว่ากูเหรอฮะมึงกล้าตัวใหญ่กว่ากูเหรอฮะ โดนทุ่มศรัทธาหายโดนทุ่มศรัทธาหายกระทืบกระทืบกระทืบ มา ขึ้นมา ส่วนท่านบอมว้าไม่โดน ไป อืม โอ้โหกระทืบหน้าอกไปทีนึงกระทืบอืมเกือบเหยียบหน้าเมมันแล้วเมื่อกี้ <laughs> สงสารมันแบบ เดี๋ยวนะ ลองออกมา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 อุ้ยอืมออกมา นอนครับบอกมันนอนครับ โบ เอาโดนกับกัน โอ้ยอะไรเนี่ย มึงจะตีกูตีกูไม่โดนเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้ย มามึงดูครับยืดอกพกถุงเลยครับ แอะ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 เล่นไม่ซื่อครับ โอ้ย เยอะแล้วนะ แต่มึงต่อยกับเพื่อนกูไหม มึงกล้าต่อยกูโอ้โห หลับยาวครับไป ลงไป เอาที่เอสกูจะไปแท็กมึงเลย กูว่ามันนอนยาวแล้วปล่อยให้มันนอนเถอะ อืมนอนนอน ทำอะไรเพื่อนกูเดี๋ยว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  ทำอะไรเพื่อนกู เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เสื้อฟ้าไอ้กางเกงฟ้าหายไปไหนมาฮะ มัวแต่นอนอยู่บ้านดูวะโอ้โห เออมันกดกูแล้วทำไมไม่ได้กดกูได้อะ Triple H มากระทืบนี่นี่ Triple H มากระทืบอย่าจับกูทำไมเราอุ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่นไม่ซื่อเล่นไม่ซื่อแม่งล้มมวยไอ้สัสเอ้ย อุ้ย ไม่โดนด้วย แม่งเฮ้ย เล่นไม่ซื่อฮะ เฮ้ย โอ้ย เออเออโชว์โชว์แอบไม่โดน ไม่โดนมึงก็ หลับไป โดนมึงหลับไป ยาวด้วยครับทีนี้ มา มา มามาไม่โดน โอ้ย เฮ้ย โอ้ย ปล่อยกูไปอ่ามาแล้วเลมาได้เวลาเผด็จศึกเลแล้วครับโอ้ยไม่โดนอีกควาย แอะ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 เล่นไม่ซื่อเล่นไม่ซื่อเดี๋ยวนะอ่า โอ้ยสงสารเลอ่ะ <laughs> โดนทุบหมีสัตว์ทาหายอือ อือ ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวไอ้ไอ้ฟางไม่ซื่อไม่ซื่อนอน เยอะ เฮ้ยมึงเยอะนะไอ้สัตว์ ตื่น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  วิ่งหนีโอ้โห เมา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  โอ้โห อย่าเปิดกูหาพ่อง อย่า อย่าเฮ้ยไม่ไม่แพ้ด้วยไม่แพ้ด้วยมาลุกเร็วกว่าด้วยครับทีนี้ เอาแล้วครับ มาเตรียมเผด็จศึกเลยครับ ถีบแม่งเลย มา Flying Elbow อืมอืมอืม ลงไปลงไป ลงไปโอเคกดเลยครับกดเลย เรียบร้อยเย้ชนะผมก็น่าชนะอยู่หรอกครับ <laughs> โอเคนั้นนี่เรื่องขำๆครับโอเคก็เดี๋ยวติดตาม ดี เอ็ม ซี ได้นะครับ ใน part ต่อไปครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบกับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับโอเคก็ ข้าขอให้สุขภาพแข็งแรงครับบ๊ายบาย
揺れている面影に僕らは夢抱き駆け抜けてく。